วันนี้ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอในส่วนของการใช้รีโมทคอนโทรลเบื้องต้นในรุ่น Color Smart นะครับ หน้าตาของรีโมทเป็นตัวสีดำตัวนี้ ซึ่งเรามองดูแล้วว่าปุ่มกดเนี่ยจะมีไม่กี่ปุ่มนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานจะต้องมีการเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งานก็คือปุ่มเมนู เพื่อเลือก option ฟังก์ชันต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวนี้ เบื้องต้นนะครับในตัวรีโมทของเราก็จะมีปุ่ม ซึ่งอาจจะมีไม่เยอะจะมีอยู่แค่ประมาณ หกเจ็ด ปุ่มนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผลนะครับ หลักๆ แล้วปุ่มที่มีก็คือใช้งานได้ง่ายเบื้องต้นเลย โดยที่ไม่ต้องไปใช้อะไรยุ่งยากนะครับ ก็จะมีการเปิดปิดนะครับ มีการปรับอุณหภูมินะครับ มีการปรับโหมดการทำงาน โหมดทำความเย็น โหมดอัตโนมัติ โหมดหยดน้ำ โหมดพัดลมอย่างเดียวนะครับ มีการปรับปุ่มแฟนนะครับ ปรับระดับแรงลมนะครับ มีปุ่มเมนู ซึ่งปุ่มนี้เดี๋ยวผมจะขยายข้อความให้ฟังอีกครั้งนะครับ ในการใช้ลักษณะปุ่มเมนู นะครับ แล้วก็มีปุ่ม fix นะครับ ก็คือการปรับทิศทางลมที่คงที่นะครับ เป็นปุ่ม fix ที่เป็น fix ระดับขึ้นลงนะครับ ของบาน ส่งลมนะครับ แล้วก็ปุ่ม fix ที่เป็นระดับการส่งลมในระดับของด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็สามารถกดปุ่มได้ทันทีเลย นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานที่ ตามตัวปุ่มรีโมทก็จะมีทันที แต่ในส่วนของนะครับฟังก์ชันที่เราต้องการใช้มากกว่าการเปิดปิดปรับอุณหภูมิ อย่างที่เราเห็นปุ่ม ก็ต้องเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการเข้าไปเลือกฟังก์ชันที่ซ่อนในปุ่มเมนูนั้นนะครับทำยังไงได้บ้าง ขั้นแรกเราเปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ ทีนี้เราก็สามารถปรับอุณหภูมิ ปรับโหมดฟังก์ชันการทำงานได้เลย ในส่วนของปุ่มที่มีอยู่ด้านหน้า ถ้าในกรณีที่เราต้องใช้ฟังก์ชันเพิ่ม อย่างที่ผมอธิบายไปในเบื้องต้นนะครับ เราต้องเข้าไปที่ปุ่มเมนูครับ พอเรานะครับเข้าไปที่ปุ่มเมนูเนี่ย มันก็จะมีฟังก์ชันที่เราให้เลือกใช้นะครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างโหมดฟังก์ชันเรื่องของการทำความเย็น เร่งให้เย็นเร็วก็คือโหมด High Power นะครับ ให้กดไปที่ปุ่มเมนูนะครับ ฟังก์ชันก็จะเลื่อนขึ้นมาเยอะนะครับ เราไปที่คำว่า High ครับ H I แล้วก็ตัว P นะครับ ไอคอนมันจะกระพริบทั้งสองอันพร้อมกับลูกศร อันนี้คือยังไม่ยืนยันนะครับ ถ้าเรายืนยันจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะต้องกดปุ่มเมนูเพื่อยืนยัน กดเข้าไปครั้งหนึ่งครับ ไอคอนคำว่า High High P มันก็จะหยุดกระพริบ จะกระพริบเฉพาะลูกศร นั่นคือการโปรแกรมไว้แล้ว เราก็สามารถออกจาก exit ของโปรแกรมนี้ได้เลย โดยเราเลื่อนนะครับ ปุ่ม temp ลงไปด้านล่างเรื่อยๆ จนไปถึงคำว่า exit นะครับ ก็คือการออกจากฟังก์ชันเมนู นี่คือการใช้งานฟังก์ชันเบื้องต้น เดี๋ยวผมลองในเรื่องของการตั้งเวลา เราเข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมครับ แล้วไปที่คำว่า off นะครับ ไอคอน off รูปนาฬิกา แล้วก็ลูกศรจะกระพริบ ให้เรากดยืนยันปุ่มเมนูอีกรอบหนึ่งครับ เข้าไปนะครับ เวลามันก็จะโชว์ขึ้นมา ไอ้ ศูนย์จุดห้า ก็คือ สามสิบ นาที ก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ไปจนถึง สิบสอง ชั่วโมง ก็สามารถโปรแกรมได้ เมื่อเราได้เวลาที่ต้องการแล้ว เราก็กด เมนูเพื่อยืนยัน แล้วก็ส่งคำสั่งไปหาที่แอร์นะครับ ก็กดยืนยันไป ฟังก์ชันไอคอนของ timer ก็คือรูปเวลา แล้วก็คำว่า off ก็จะหยุดกระพริบ เราก็กดไปที่ exit ครับ เพื่อออกจากฟังก์ชันเมนู นะครับแล้วก็กดเมนูได้เลยนะครับ หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่มีในตัวเครื่องของ Color Smart ก็คือฟังก์ชัน Pure ก็คือการปล่อยประจุ Ionizer นะครับเป็น X Ionizer ที่ช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศ ก็ทำเหมือนกันก็คือต้องเข้าไปที่เมนูครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่ฟังก์ชันนะครับ PURE หรือ Pure นะครับ ก็ไอคอน PURE จะกระพริบนะครับให้เรานะครับกดยืนยันเพื่อโปรแกรมอีกที ปุ๊บนะครับ ไอคอน Pure ก็จะหยุดกระพริบลูกศรก็จะกระพริบอยู่นะครับเราก็กดออกจากฟังก์ชันนี้โดยไปที่ exit เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเมนูยืนยัน นี่คือลักษณะการใช้งานของฟังก์ชันที่อยู่ในปุ่มเมนู ถ้าในกรณีที่เราต้องการยกเลิกฟังก์ชันที่เราตั้งเมื่อกี้กระบวนการก็เหมือนกันครับ เข้าไปทำซ้ำเดี๋ยวผมจะยกเลิกในส่วนของฟังก์ชัน PURE ก็คือปุ่ม Pure นะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมครับ ไอคอนต่างๆขึ้นมา เราเลือกไปที่ที่ไอคอนที่เป็นลูกศรนะครับกระพริบเนี่ยชี้ไปที่คำว่า PURE นะครับ พอมันกระพริบเสร็จปุ๊บให้ทำซ้ำเหมือนเดิมครับ กดปุ่มเมนูเพื่อยืนยัน นะครับ ไอคอนคำว่า Pure ก็จะกระพริบก็คือยกเลิกแล้วนะครับ มันไม่ได้ติดค้าง เราก็กดไป exit แล้วก็ออกจากเมนูได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันออกที่ exit สังเกตว่าคำว่า PURE ก็จะหายไป อันนี้คือการยกเลิก อันนี้คือฟังก์ชันการใช้งานที่อยู่ในปุ่มเมนูนะครับ รวมถึงการตั้งการสวิงการกระจายลมอัตโนมัติ ก็ต้องเข้ามาอยู่ในส่วนของฟังก์ชันเมนูทั้งหมดนะครับ การเข้าครั้งแรกก็คือการเลือกฟังก์ชันว่าเรายืนยันจะใช้ฟังก์ชันนั้น แต่กรณีที่เราต้องการยกเลิกเราก็ไปทำซ้ำเหมือนกับวิธีการแรกก็คือไปเลือกที่ไอคอน แล้วกดยืนยันปุ่มเมนูอีกครั้ง แล้วก็กด exit ออกจากเมนูนั้น นี่คือวิธีการใช้รีโมทคอนโทรลเบื้องต้นของตัว Color Smart ครับ